เมื่อพวกซอมบี้มีผู้นำที่ฉลาด คงจะไม่มีอะไรหยุดพวกมันได้ สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิวพัทกับผมมิวนะครับ วันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง Land of the Dead ดินแดนแห่งความตาย ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมได้เลยนะครับ ณ เมืองร้างแห่งหนึ่ง พวกเขาเหล่านี้เป็นตัวแทนของหน่วยเสบียง ที่จะตระเวนตามเมืองที่มีแต่พวกซอมบี้ เพื่อจะหาของกินของใช้กลับเข้าไปในเมืองที่ชื่อว่าฟิลกีน เมืองที่มีผู้คนรอดชีวิตอาศัยอยู่ในนั้น หลังจากได้รับคำสั่งของไลลี่ พวกเขาก็เริ่มแยกย้ายกันไปหาเสบียง แต่ก่อนที่จะไปหาเสบียงนั้น ไลลี่ได้สั่งให้คนในรถจุดพลุขึ้นฟ้า เพราะพวกซอมบี้ตัวเหม็นนั้น มันชอบมองพลุที่อยู่บนฟ้า ผู้นำซอมบี้ ต่อจากนี้ผมจะเรียกชื่อเขาว่าออยนะครับ ออยได้พยายามเตือนลูกสมุนของมันว่าอย่ามองขึ้นไปบนฟ้า แต่ก็ไม่มีตัวไหนสนใจเขา จนพวกมนุษย์ขับรถมาถึง พวกเขาก็ได้ยิงพวกซอมบี้ที่อยู่ตามข้างทางที่กำลังมองพลุอยู่ ผู้นำเสียใจมากที่ช่วยลูกน้องของมันไม่ได้ แต่อยู่ดีๆ เครื่องยิงพลุก็เกิดขัดข้อง ทำให้พวกซอมบี้ได้สติและกลับมาพุ่งเป้าที่หน่วยเสบียง ไลลี่ที่รู้ว่าท่าไม่ดีซะแล้ว ก็เลยได้วอลไปบอกทุกคนในทีมให้ออกจากเมือง แต่เชอร์โลรองผู้นำหน่วยเสบียง เขาก็ไม่ได้สนใจคำสั่งของไลลี่ซึ่งเป็นหัวหน้าหน่วยเสบียง เชอร์โลฟ็อกซี่กับลูกน้องของเขาหนึ่งคน ได้เข้ามาที่ร้านเหล้าเพื่อจะนำเหล้าไปให้ใครบางคน เชอร์โลได้เจอสิ่งที่เขาต้องการ เชอร์โลเจอบุหรี่ในลิ้นชักหน้าเคาน์เตอร์ เขาเทบุหรี่ในลิ้นชักลงพื้น และให้ลูกน้องเก็บ แต่ปรากฏว่ามีซอมบี้พุ่งมากัดเขาที่แขนที่กำลังเอื้อมมือไปเก็บบุหรี่ จากนั้นไลลี่ก็มาหาพวกเขา ไลลี่ที่เห็นลูกน้องของเขาโดนกัด ก็ได้รีบลงรถมาช่วยทันที แต่ลูกน้องของเขาก็บอกว่าจะไม่ยอมกลายเป็นซอมบี้เด็ดขาด เขาได้นำปืนออกมายิงกรอกปากตัวเอง ไลลี่เสียใจมากจึงวอไปบอกกับทุกคนให้เก็บของคืนนี้จบงานแล้ว ออยพยายามจับมนุษย์ที่ขับรถผ่านเขา แต่ก็ได้ปืนมาหนึ่งกระบอก และออยที่เห็นรถพวกนั้นกำลังขับไปที่ตึกเรืองแสง เขาได้เรียกรวบรวมเหล่าพวกซอมบี้ให้มารวมตัวกัน และเดินทางไปที่ตึกที่ส่องแสง กลับมาที่เมืองใจกลางแม่น้ำที่ชื่อว่าฟิลกีน ไลลี่ได้เข้าไปต่อว่าเชอร์โลที่ทำอะไรไปโดยไม่คิด เชอร์โลก็ไม่สนใจคำต่อว่าของไลลี่ เขาได้นำเหล้าและบุหรี่ที่เจอมาได้เอาไปให้คุณคัพแมน ในตึกที่มีแต่คนรวยและนักการเมืองเท่านั้นที่จะอยู่ได้ ตัดภาพมาที่ไลลี่ เขาเดินออกมาจากตึกที่เก็บเสบียงที่มีแต่ทหารล้อมรอบ ไลลี่ได้เข้ามาในสลัม เพื่อจะไปหารถของเขาที่จอดอยู่ในอู่ กลับมาที่เชอร์โลที่กำลังมีความสุข สาเหตุที่เขามีความสุขนั้นก็เพราะว่าเชอร์โลได้นำเงินกับเหล้าที่หามาได้นั้น นำมาให้คุณคัพแมน คัพแมนนั้นเป็นเจ้าของตึก และตกลงกับเชอร์โลว่าจะให้ที่กับเขา ไลลี่ที่มาถึงอู่ที่เขาฝากรถไว้ ก็พบว่ารถของเขาหายไป ผมจะบอกว่าไลลี่จะทำงานที่หน่วยเสบียงเป็นวันสุดท้าย พรุ่งนี้เขาจะนำรถขับออกไปหาที่อยู่ใหม่นอกเมือง หลังจากที่ไลลี่ไม่เจอรถของเขา ไลลี่ก็มาที่ผับแห่งหนึ่ง เพื่อมาตามหาคนที่เขาฝากรถไว้ ไลลี่ได้เจอกับคนที่เขานำรถไปฝาก และบอกกับเจ้าของอู่ว่าให้รีบไปหารถมาคืนเขาทันทีเดี๋ยวนี้ เจ้าของอู่นั้นรีบเดินไปหาผู้ช่วยและให้จัดการกับไลลี่ซะ ในผับแห่งนี้ เขาได้มีการจัดการแข่งขันให้ซอมบี้สู้กันเพื่อแย่งคนที่อยู่ในกรงมากิน จังหวะนั้นไลลี่ได้เหลือบไปเห็นก็ยิงซอมบี้สองตัวนั้นทันทีทำให้ความโกลาหลในผับเกิดขึ้น เจ้าของอู่ได้จังหวะเลยจ่อปืนมาที่ไลลี่ แต่ผู้หญิงในกรงที่ไลลี่ช่วยไว้ ได้ถีบไลลี่เพื่อที่จะไม่โดนกระสุน แต่ลูกกระสุนก็ดันไปโดนที่แขนของผู้หญิงคนนั้น ชาลีที่เห็นว่าเจ้าของอู่นั้นกำลังเล็งไลลี่อยู่ เลยจะทำการยิงเจ้าของอู่คืน ชาลีได้เล็งเจ้าของอู่ผ่านรูเล็กๆ และยิงเข้าหัวเจ้าของอู่เต็มเม็ด แม่งโคตรแม่น จากนั้นพวกเขาสามคนก็เข้ามาอยู่ในคุก ตัดภาพมาที่พวกซอมบี้ ออยและพวกได้มาเจอกับกำแพงไม้อัด หลังจากที่ออยลองเคาะๆดูแล้ว ก็รู้ว่ามันไม่ค่อยแข็งแรง จึงสั่งให้ซอมบี้ตัวที่ถือมีดมาด้วยนั้น ฟันเข้าไปที่กำแพงจนเป็นรู ออยได้เข้าไปมองผ่านรูก็พบว่า มีพวกซอมบี้ที่ถูกแขวนห้อยหัวเต็มไปหมด กลับมาที่เชอโล เขาได้รินแชมเปญไปให้คุณคัพแมน และพูดว่าเงิน 20,000 ที่ได้จากเมื่อคืนนี้และคืนก่อนๆหน้านี้ ผมคงจะซื้อที่ในฟิลเลอร์กรีนได้ แต่คุณคัพแมนก็ได้เบี้ยวเขา และปฏิเสธที่จะให้เขาอยู่ในที่แห่งนี้ คัพแมนจึงเรียกรปภ.ให้ลากเชอโลออกไป เชอโลจึงโมโหอย่างมาก เขาได้รวบรวมพรรคพวกของเขาแล้วไปที่รถหุ้มเกราะ แต่พวกทหารที่เฝ้าอยู่นั้น ก็ไม่ให้เชอโลนำรถออก เพราะว่าไม่มีใบอนุญาตจากคุณคัพแมน หลังจากนั้นซอมบี้ก็ได้บุกมาที่กำแพงรั้วเหล็ก ทหารที่กำลังให้ความสนใจกับพวกซอมบี้ก็ได้โอกาสที่เชอโลและพรรคพวกของเขา ขึ้นรถและขับรถหนีออกไป จากทางที่พวกซอมบี้พังเข้ามา ออยที่เห็นรถกำลังขับออกไปจึงตะโกนร้อง แต่นิ้วที่เกร็งระหว่างตอนตะโกน ก็ได้ไปโดนไกปืนทำให้ปืนลั่น ออยที่รู้วิธีใช้ปืนก็ยิงปืนไปที่รถ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้เพราะว่ารถหุ้มเกราะ จากนั้นพวกซอมบี้ที่กินพวกทหารจนหมด ออยก็ได้เรียกรวมพลพวกซอมบี้เพื่อมุ่งหน้าไปที่เดอะกรีนตึกสูงเด่นที่ตั้งอยู่กลางเมือง กลับมาที่เชอโร่เขาได้นำรถออกมาได้สำเร็จ จึงได้โทรไปบอกกับคัพแมนเพื่อต่อรอง เชอโร่ได้บอกกับคัพแมนว่า ถ้าไม่นำเงินมาให้เขา5 ล้าน เขาจะระเบิดตึกนั้นทิ้งซะ ด้วยรถเล็กๆคอนนิ่งที่ยึดมาได้ เชอโร่ยังบอกอีกว่าฉันต้องการให้นายเอาเงินใส่เรือ แล้วส่งข้ามแม่น้ำมาทางใต้ของเมือง นายมีเวลาถึงเที่ยงคืนเท่านั้น คัพแมนที่ไม่ยอมต่อรองกับเชอโร่เขาก็ได้ปล่อยไลลี่ออกจากคุก เพื่อจะให้ไลลี่ไปทวงรถคืน เพราะว่าเชอโร่นั้นเป็นลูกน้องของไลลี่มาก่อน จึงอาจจะเข้าใกล้เชอโร่ได้ ตัดภาพมาที่เชอโร่เขาได้ให้ลูกน้องของเขามารอที่จุดนัดพบ และเชอโร่ก็นำรถขับออกไปที่จุดที่ยิงจรวด กลับมาที่ไลลี่ เขาชาลีและผู้หญิงกำลังเตรียมปืนให้พร้อม แต่คัพแมนก็ได้นำทหาร3คนมาช่วยพวกเขา พอไลลี่กับพรรคพวกของเขาออกมาจากคุก พวกเขาก็พบว่าพวกซอมบี้ได้เข้ามาที่เมืองฟิลกีนแล้ว ทหารผู้หญิงได้ต่อสายตรงและกำลังจะขับรถออกไป แต่ก็มีซอมบี้หัวห้อยเข้ามากัดที่นายทหารที่นั่งอยู่ข้างหลัง ชาลีได้ยิงซอมบี้ตัวนั้นและพวกเขาก็ขับรถออกไป พอขับมาได้สักพัก พวกเขาก็รู้ว่าทหารคนที่นั่งข้างหลังที่โดนกัดคงไม่รอด ผู้หญิงก็เลยหันไปยิงทหารที่โดนกัด ไลลี่ได้หยุดรถและเอาปืนจ่อที่ทหาร2คนที่เหลือ และตกลงกันใหม่ว่าไลลี่จะไปหยุดเชอโร่ไม่ให้ยิงตึก แต่คัพแมนจะไม่ได้รถกลับไป เพราะไลลี่จะนำรถหุ้มเกราะไปกับเขาด้วย หลังจากที่ตกลงกันเสร็จ ก็ตัดภาพมาที่เชอโร่ เวลาได้ผ่านไปจนถึงใกล้เที่ยงคืน เชอโร่ได้วอลไปหาลูกน้องของเขาที่รอที่จุดนัดพบ และถามว่าได้ของหรือยัง ลูกน้องก็ตอบกลับมาว่า ไม่มีเรือ ไม่มีเงิน ไม่มีอะไรเลย เชอโร่ที่ได้ยินเช่นนั้น จึงให้ลูกน้องที่อยู่ในรถบรรจุกระสุนพร้อมยิงทันที กลับมาที่จุดที่ลูกน้องเชอโร่รออยู่ที่จุดนัดพบ พวกซอมบี้ได้เดินทางมาถึงริมแม่น้ำ ลูกน้องของเชอโร่ที่รออยู่ตรงนั้นก็คงไม่รอด พวกซอมบี้ได้แต่ยืนมองตึก เพราะว่าข้างหน้าพวกมันเป็นแม่น้ำ ออยหัวหน้าของเหล่าซอมบี้ได้มองไปที่ตึกและก็ก้มลงมองที่เงาในแม่น้ำที่ตึกนั้นสะท้อนลงมา ออยได้ทำอย่างนั้นซ้ำไปซ้ำมา และออยก็ก้าวลงไปในแม่น้ำ กลับมาที่เชอโร่ลูกน้องของเขาได้ทำการบรรจุกระสุนเพื่อเตรียมยิง ไลลี่ที่รู้ว่ารถหุ้มเกราะ อยู่ที่ไหน เพราะไลลี่ได้ทำการติด GPS ไว้ในรถ กลับมาที่พวกซอมบี้ ออยได้พาพรรคพวกของมันลงน้ำและข้ามฝั่งมาได้สำเร็จ กลับมาที่ไลลี่เขาได้มาดักรอเชอร์โลตรงจุดที่ยิงจรวด ไลลี่บอกกับพรรคพวกของเขาว่า จะออกไปเจรจาคนเดียว และบอกให้พวกของเขารออยู่ที่รถ ทหารตัวใหญ่เลยให้ชาลีไปช่วยไลลี่ด้วย จากนั้นทหารผู้หญิงก็หันมาสบตากับทหารตัวใหญ่ แต่ก็ดันโดนทหารตัวใหญ่ต่อยจนสลบ เชอร์โลที่เห็นไลลี่รออยู่ที่กลางถนน ก็ได้ชวนไลลี่ขึ้นรถ และให้ลูกน้องของเชอร์โลคอยจับตาดูไลลี่ไว้ เชอร์โลได้สั่งให้ลูกน้องล็อกเป้าไปที่ตึก ตัดภาพมาที่พวกซอมบี้ พวกมันได้ขึ้นฝั่งและไล่กินผู้คนที่เจอระหว่างทางที่ไปตึก พวกซอมบี้มีเยอะจนทหารเอาพวกมันไม่อยู่ ออยได้สอนให้ลูกน้องของมันใช้อาวุธ กลับมาที่รถหุ้มเกราะ ทหารสาวที่โดนต่อยจนสลบนั้นก็ได้ฟื้นขึ้นมา และยิงปืนไปที่ประตูรถ ไลลี่กับเชอร์โลกำลังโต้เถียงกันอยู่ ไลลี่ได้เห็นทหารสาวถือปืนผ่านกล้อง ก็ได้ถีบเชอร์โลเพื่อจะให้เชอร์โลหลบกระสุน จนเชอร์โลตกรถ แต่เชอร์โลก็โดนกระสุนเจาะเข้าที่ท้อง ทหารสาวที่กำลังยิงปืนอยู่นั้น ก็โดนซอมบี้เข้ามาจากด้านหลัง และกัดเข้าไปที่หน้าของเขา ทหารตัวใหญ่กับผู้หญิงได้ยิงซอมบี้ตัวนั้น จนเสียงปืนไปดึงดูดความสนใจให้ฟ็อกซี่หันไปมอง จนได้จังหวะที่ชาลีแย่งปืนจากพวกเขา ตัดภาพมาที่คัพแมน เขาได้เอาเงินใส่ถุงแล้วลงลิฟต์มาเพื่อจะหนี เพราะว่าเลยเวลาที่ตกลงกับเชอโลไว้แล้ว แต่ไลลี่ก็วอมาบอกคัพแมนว่า จับเชอโลได้แล้ว แต่คัพแมนก็คิดว่าไลลี่โกหก เพราะว่าได้ยินเสียงระเบิดในเมือง ไลลี่จึงบอกกลับไปว่า นั่นไม่ใช่เสียงระเบิดที่ยิงจากรถ เป็นเสียงของพวกซอมบี้ต่างหาก มันได้บุกขึ้นฝั่งมาแล้ว เชอโลก็พูดว่า ฉันไม่ต้องระเบิดมันแล้วแหละ พวกซอมบี้มันจัดการแทนฉันแล้ว ไลลี่ได้ให้ทหารตัวใหญ่อุ้มเชอโลขึ้นรถ แต่เชอโลก็ขอปฏิเสธที่จะขึ้นรถไปกับพวกเขา และได้ขอรถที่พวกไลลี่ขับมา ฟ็อกซี่จึงขอไปกับเชอโลด้วย จากนั้นไลลี่ก็ได้สั่งลูกน้องให้ขับรถไปที่เมืองเพื่อไปช่วยผู้คน ไลลี่ได้วอลไปหาทหารที่ประจำการอยู่ที่เมือง และบอกให้พวกเขาเปิดประตูรั้วไฟฟ้า เพื่อให้ผู้คนหนีออกมา แต่พวกทหารก็เปิดไม่ได้ พวกทหารตัดไฟฟ้าจากที่ประจำการไม่ได้ และพวกทหารได้โทรไปที่การไฟฟ้า แต่ก็ไม่มีใครรับสาย จากนั้นพวกทหารก็วางสายจากไลลี่และรีบหนีกันออกไป ตัดภาพมาที่เชอโร่ที่กำลังคุยกับฟ็อกซี่อยู่และกำลังเดินไปที่รถเขาก็ได้ยินเสียงพวกซอมบี้ เชอโร่ได้เจอซอมบี้และยิงเข้าไปที่หัวพอยิงเสร็จเชอโร่ก็ถอยกลับหลัง แต่ก็มีซอมบี้อีกตัวโผล่มากัดที่ข้อมือของเขา เชอโร่ที่โมโห เลยเอามีดแทงไปที่หน้าของซอมบี้ ฟ็อกซี่ที่มากับเชอโร่ได้เห็นเชอโร่ถูกกัด ก็จ่อปืนไปที่เชอโร่ทันทีแต่เชอโร่ก็บอกกับฟ็อกซี่ว่าฉันอยากรู้เหมือนกันว่าการเป็นซอมบี้มันเป็นยังไง ตัดภาพมาที่รถหุ้มเกราะพวกเขาได้ขับมาถึงสะพาน ในขณะที่ในเมืองพวกซอมบี้เริ่มเข้าใกล้ตึกเข้าไปทุกที ออยที่ได้เจอเครื่องเจาะดิน เขาจึงคิดว่าจะเอามันไปด้วยเพื่อจะไปเจาะกระจกที่ตึก ฟ็อกซี่ได้ขับรถมาส่งเชอโร่ที่โดนกัดที่ทางรถไฟใต้ดินเพื่อจะเข้าไปจัดการกับคัพแมนที่อยู่ในตึก ออยได้พาลูกน้องซอมบี้ของมันมาถึงที่ตึกพวกมันได้มองเข้าไปในตึกที่มีแต่ผู้คนกำลังวิ่งหนีกันชุลมุนด้วยความตื่นเต้น ออยได้นำเครื่องเจาะดินที่พกมาด้วยเจาะเข้าไปที่ประตูกระจกจนแตก กลับมาที่รถหุ้มเกราะ พวกเขาได้มาถึงสะพานแต่สะพานนั้นยกขึ้น ไลลี่ได้ลงไปเพื่อจะนำคันโยกลง แต่พวกซอมบี้ก็มาล้อมรอบรถเต็มไปหมดไลลี่ที่ดึงคันโยกลงแล้วก็ได้เดินออกมาแต่ปรากฏว่ามีซอมบี้พุ่งเข้ามากัดเขาแต่กัดเขาไม่ได้ ไลลี่ได้กดซอมบี้ลงที่ไหล่สะพาน สะพานที่กำลังลงมาก็ได้ตัดหัวซอมบี้จนขาด รถหุ้มเกราะที่มีแต่พวกซอมบี้ล้อมรอบ ทำให้เขาเปิดประตูรับไลลี่ไม่ได้ไลลี่จึงตะปีนขึ้นไปบนหลังคา หลังจากนั้นพวกเขาก็ออกรถเพื่อที่จะขับข้ามไปที่เมือง ผู้คนที่รอดออกมาจากตึก ก็วิ่งหนีออกมาจากกำแพงไฟฟ้าก็ออกไปไหนไม่ได้เหมือนถูกขังเพราะว่ามีกำแพงรั้วไฟฟ้าล้อมรอบเมืองไว้ ไลลี่ได้ยิงพลุขึ้นไปบนฟ้าเพื่อจะดึงดูดความสนใจจนกว่าเขาจะไปถึงเมือง แต่พวกซอมบี้ก็ไม่สนใจพลุที่ยิงขึ้นฟ้าอีกแล้ว และเล็งเป้าไปที่มนุษย์ที่อยู่ตรงหน้ามัน คัพแมนที่ลงลิฟต์มาจากชั้นบน ก็ได้เห็นพวกซอมบี้เข้ามาเต็มไปหมด คัพแมนจึงยิงไปที่ออยหลายนัด แต่ออยก็ไม่เป็นไร คัพแมนได้ยิงลูกกระสุนจนหมด ก็ได้หนีลงไปที่ชั้นล่างกับคนใช้ของเขาเพื่อจะนำรถขับไปที่เรือ คัพแมนได้ให้คนใช้ของเขาเปิดประตู พอเปิดประตูเสร็จ คนใช้ของเขาก็หันกลับมา ก็พบว่ามีซอมบี้อยู่ที่ข้างประตูของคัพแมน คนใช้ที่ได้เห็นซอมบี้ก็ได้วิ่งหนีออกไปทันที คัพแมนที่หนีไปไหนไม่ได้เพราะคนใช้ได้นำกุญแจรถไปด้วย ออยที่โมโหเพราะโดนคัพแมนยิง ได้พยายามจะพังรถเข้าไปหาคัพแมน แต่ก็เข้าไปไม่ได้ออยจึงมองไปรอบๆก็ไปเจอกับปั๊มน้ำมันที่เขาคุ้นเคย ออยได้นำหัวจ่ายน้ำมันเจาะเข้าไปที่กระจกรถและฉีดน้ำมันใส่ เสร็จแล้วออยก็เดินออกไป คัพแมนที่ได้โอกาสเลยหนีลงจากรถและไปเอาแม็กปืนที่อยู่ในกระเป๋าของเขา แต่เชอโร่ที่ได้กลายเป็นซอมบี้แล้วนั้นก็ได้มาถึงตัวคัพแมน เชอโร่ได้ยิงไปที่คัพแมนแต่ก็ยิงไม่โดน คัพแมนจึงสวนกลับไปที่เชอโร่หลายนัดจนเชอโร่ล้มลง หลังจากนั้นคัพแมนก็ได้นำกุญแจสำรองที่อยู่ในกระเป๋าออกมา แต่ทันใดนั้นเชอโร่ก็ลุกขึ้นมาและเข้ามาจากด้านหลังของเขา และพวกเขาก็ได้ทำการยื้อยุดฉุดกระชากกัน ออยที่เดินกลับมาอีกครั้งพร้อมกับถือไฟมาด้วย เขาได้โยนไฟกลิ้งไปที่รถ ไฟได้กลิ้งไปที่น้ำมันที่หกเต็มพื้นทำให้รถระเบิดทันที ตัดภาพมาที่รถหุ้มเกราะ ไลลี่ได้สั่งให้ชาลีเตรียมพร้อมเล็งเป้าไปที่รั้วไฟฟ้า แต่พอมาถึงพวกเขาก็ต้องชะงักเพราะดูเหมือนว่าพวกเขามาไม่ทัน มนุษย์ที่ออกมาไม่ได้ก็โดนพวกซอมบี้ฆ่าจนหมด แต่ไลลี่ก็ได้สั่งให้ชาลียิงเลย ชาลีได้ยิงไปที่พวกซอมบี้หลายนัด จนซอมบี้ที่อยู่ตรงนั้นตายเรียบ ผู้คนที่หลบอยู่ตามซอกซอย ก็ได้เดินออกมาที่ถนน ไลลี่ที่เห็นผู้คนกำลังเดินออกมา ไลลี่จึงดีใจมากที่มีผู้คนที่รอดชีวิตเหลืออยู่ ไลลี่ที่ช่วยผู้คนได้สำเร็จ เขาก็คิดว่าจะไปหาที่อยู่ใหม่นอกเมือง เลยสั่งให้ลูกน้องของเขาออกรถ ไลลี่ได้สั่งให้ลูกน้องยิงพลุขึ้นฟ้าให้หมด เพราะคิดว่าคงไม่ได้ใช้มันอีกแล้ว ออยและซอมบี้พวกของเขา หลังจากที่บุกเมืองเรียบร้อย ออยก็ได้นำลูกน้องซอมบี้ของมันออกมาจากเมืองเพื่อจะหาที่ไปใหม่ ครับผมก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสปอยเรื่อง Land of the Dead ดินแดนแห่งความตาย หนังเรื่องนี้นั้นได้คะแนน IMDb ไปที่ 6.2 คะแนน ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย